สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของการทำนายดวงนะคะ คลิปนี้อาจารย์จะทำนายไพ่ป๊อกนะคะ ในหัวข้อที่ว่ามารู้จักตัวตนของคุณ มีไพ่ให้เลือกอยู่สองใบนะคะ หรือสองกอง ทำการเลือกไพ่ใบที่คุณชอบ แล้วมาดูคำทำนายข้างในกันเลยค่ะ ว่าไพ่แต่ละใบจะทายลักษณะตัวตนของคุณว่าอย่างไร อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องของอาจารย์ด้วยนะคะ ถ้าถูกใจอย่างไร ถ้าไม่ถูกใจหรือถูกใจอย่างไรก็คอมเมนต์ได้นะคะ ยินดีรับฟังเสมอค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งหรือกองที่หนึ่งนะคะ ในหัวข้อที่ว่า มารู้จักตัวตนของคุณ มาดูตัวตนของคุณกันค่ะ ว่าตัวตนของคุณนี้จริงๆแล้วเป็นอย่างไร โดยอาจารย์จะใช้ไพ่ป๊อกในการทำนายนะคะ คลิปนี้เรามาดูไพ่ป๊อกกันค่ะ ปกติแล้วการทำนายไพ่ป๊อกเนี่ยจะเป็นลักษณะของวงกลมที่เราเคยเห็นและใช้ไพ่จำนวนหลายใบใช่ไหมคะ แต่ว่าการวางวงกลมเนี่ยคือหน้าจอมันไม่ได้ทั้งหมดนะคะ มันจะดูแล้วลักษณะหน้าจอเนี่ยมันจะสูง มันจะดูภาพเล็กนะคะ มันจะไม่ชัดเจน ฉะนั้นอาจารย์ก็จะใช้วิธีการทายคล้ายกับวงกลม แต่จะวางไพ่ในแนวยาวนะคะ ในแนวนอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อาจารย์จะเลือกไพ่ให้ค่ะรู้สึกว่าจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ <laughs> ในการสับไพ่ ปกติไพ่ป๊อกกับยิปซีก็ดู เดี๋ยวนี้ก็ดูจะเท่าๆกันแล้วนะคะ แต่เหมือนกับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะอาจารย์ไม่ค่อยถนัด ค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ไพ่ป๊อกก็ไม่รู้จะวางได้ตรงไหมนะคะ ออกจากเบี้ยวๆหน่อย เอ๊ะ สายตาเราเอียงหรืออย่างไร สายตาเอียงไหมนะ ไพ่โจ๊กเกอร์ บางคนจะใช้นะคะ แต่กับอาจารย์เนี่ยจะไม่ใช้นะคะ จะไม่ใช้ไพ่โจ๊กเกอร์นะคะ แต่สำหรับบางคนเนี่ยจะใช้นะคะ ต้องขยับไม่พอ รู้สึกจะไม่พอนะคะ ต้องใช้ไพ่แถวละแปดใบ สำหรับไพ่ป๊อกนะคะ จะวางพอไหม อันนี้อาจารย์สุ่มเลือกไพ่นะคะ เดี๋ยวแถวที่สอง แถวสุดท้าย การวางเลือกไพ่นี้มาจากวงกลม เป็นการวางไพ่ในลักษณะวงกลมนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ที่ใช้จะเยอะหน่อย มาดูลักษณะตัวตนของคนกันนะคะ ว่าคุณเป็นคนอย่างไร ลักษณะตัวตนของคุณนะคะ ขอเลือกไพ่ประกบ หนึ่งใบ และอีกสามใบ บทสรุป ค่ะ มาดูกันค่ะ สำหรับชาวกองที่หนึ่งนะคะ ลักษณะตัวตนของคุณนะคะ ค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งหรือกองที่หนึ่งนะคะ จากคำทำนายที่ออกมาทั้งหมดเนี่ย ลักษณะของคุณเป็นคนใจร้อนนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณจะเป็นคนใจร้อนนะคะ ค่อนข้างใจร้อน ทำอะไรเนี่ย คือเจ้าอารมณ์นิดหนึ่งนะคะ เป็นคนเจ้าอารมณ์ นะคะ ค่อนข้างจะออกไปทางที่มีโมโหโทโสมากกว่าคนอื่นนิดหน่อยนะคะ ก็คือโดยปกติแล้วนะคะ คุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณอาจจะเป็นผู้ชายนะคะ รูปร่างผอมบางนะคะ แล้วก็ผิวขาว หรือผู้หญิงผอมบางผิวขาว หรือผู้ชายที่มี อายุหน่อยนะคะ แล้วก็ผิวคล้ำท้วม เนี่ยค่ะ คือลักษณะบุคลิกของคุณเนี่ยเป็นคนใจร้อนวู่วามนะคะ แล้วค่อนข้างที่จะเจ้าอารมณ์นิดหนึ่งนะคะ ทีนี้ไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ยลดหน่อย ตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ ก็คือความเป็นจริงแล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่ ถ้าสถานการณ์ปกติ คุณจะเป็นคนที่ใจดี คุณจะเป็นคนที่อารมณ์ดี แต่ถ้าสมมติว่า เอ่อ คือมีสิ่งเข้ามากวนใจคุณนิดหนึ่งเนี่ย คุณจะออกไปในทางของการเจ้าอารมณ์นะคะ มีโทสะโมหะ มากกว่าคนปกตินิดหนึ่งนะคะ เพราะอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณเนี่ย คือ อืม พูดไปถ้าในสายลักษณะของมูเตลูนะคะ ก็เชื่อว่าเหมือนกับว่าคนมีองค์อะค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ คุณเคยเห็นคนสักไหมคะ คนที่สักนะคะ มันเหมือนกับ เอ่อ พวกที่ เล่นคาถาอาคม เล่น เขาเรียกเหมือนคนเล่นของอะนิดหนึ่งอะ แต่อันนี้อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าคุณ คุณที่เลือกไพ่กองนี้นี่มีหรือเปล่านะคะ ตัวนี้คือเนี่ยไพ่ออกมาในลักษณะของมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีสิ่งลี้ลับนะคะ อยู่กับตัวคุณติดตัวคุณนะคะ เดี๋ยวจะลองเปิดไพ่ดูไพ่ปิดหน้าคุณ เนี่ยเห็นไหมคะ ไพ่ปิดหน้าคุณนะคะ ตามความหมายของไพ่อีกตำราหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า เอ่อ ไพ่ตัวนี้เนี่ยมันหมายถึง เอ่อ ความวู่วาม ความวู่วามนะคะ ความวู่วาม แต่อีกตำราหนึ่งนะคะ มันหมายถึงการเงิน นะคะ คุณได้ได้รับการเงินใหญ่โชคใหญ่ ทีนี้ถ้ามารวมกับตำราที่อาจารย์ทำนายเนี่ย ก็หมายถึงความวู่วาม ความใจร้อน คือตัวตนของคุณนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดดูบทสรุป สามใบ บทสรุปทั้งสามใบบอกว่า แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย คุณเป็นคนมีโชคนะ คนกองนี้นะคะ คุณเป็นคนมีโชคนะ แล้วก็มี อืม เนี่ย เห็นไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกมาแล้วว่า ตัวตนของคุณเนี่ย เป็นไปได้ ถ้าคุณเป็นคนที่สายมูเตลูหรือมีองค์นะ ก็คือเนี่ย นี่คือ เอ่อ เทพเจ้าผู้ชาย นะคะ เนี่ย ใจดี ใจดีนะคะ แต่เป็นผู้ใหญ่ นะ เป็นผู้ใหญ่ คนนี้แหละค่ะ เป็น เป็นเหมือนกับ เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เพราะว่านี่ก็คือโชค คุณเป็นคนมีโชคนะ คนกองนี้นะคะ แต่เป็นคนที่ อย่างที่บอกก็คือคุณเจ้าอารมณ์นะคะ มากกว่าปกติ มากกว่า คือมันเกินอะ มันเกินไปนิดนึงนะคะ ก็คือไพ่ที่คุณออกมาเป็นลักษณะของใจร้อนวู่วามเยอะ นะคะ สำหรับคนกองนี้ ก็คือพยายามลดนะคะ ถ้าพยายามลดคุณจะโชคดีมากเลยเนี่ย คุณมีโชคนะ มีเทพเจ้าที่ใจดีนะคะ เหมือนกับว่าคอยให้ความช่วยเหลืออยู่อะไรนี้นะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นนะคะ นี่คืออาจารย์เอาสองตำราไพ่มารวมกันนะคะ คือไพ่แบบ แต่ละไพ่ป๊อกเนี่ยแต่ละตำราความหมายจะแตกต่างกันนะคะ อาจารย์ก็พยายามที่จะเอามา เหมือนกับ คล้ายๆกับเอามา รีมิกซ์นะคะ รีมิกซ์ใหม่ให้มัน ดูแล้วมันจะอลุ่มอล่วยเนาะ ดูแล้วมันจะกลมกลืนนะคะ ใช้ได้ในสถานการณ์ที่เราต้องการที่อยากรู้ตัวตนของเราเป็นอย่างไร ในการที่เราดูดวงไพ่ป๊อกนะคะ เนี่ยค่ะ คือความหมายของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ บทสรุปก็เป็นอย่างนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกองสองนะคะ ในหัวข้อที่ว่าตัวตนของคุณเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวตนของชาวกองที่สองเป็นอย่างไร ซึ่งไพ่ที่อาจารย์จะใช้นี่คือไพ่ป๊อกนะคะ อาจารย์ใช้ไพ่ป๊อกทายในคลิปนี้นะคะ ซึ่งเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ จากไพ่ทาโรต์บ้างก็เป็นไพ่ป๊อกบ้างนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะเป็นคนเลือกไพ่ให้นะคะ ไพ่ในคลิปนี้จะมาจากลักษณะของดูดวงไพ่ป๊อกวงกลมนะคะ แต่ด้วย ลักษณะพื้นที่จำกัด อาจารย์ก็เลย ใช้ วางในแนวยาวนะคะ เลือกไพ่เยอะนิดหนึ่ง อาจารย์จะเลือกไพ่ให้ ตัวตนของชาวกองสองนะคะ ใช้พื้นที่เยอะนิดหนึ่งค่ะสำหรับไพ่วงกลม เพราะไพ่วงกลมนี่จะเปิดเยอะมากนะคะ ไพ่วงกลมนี้จะใช้เยอะมากนะคะ ค่ะนี่ไพ่ป๊อกวงกลมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ป๊อกวงกลมกัน ลักษณะตัวตนของคุณเป็นอย่างไร ลักษณะตัวตนของคุณไพ่ได้ไพ่ใบที่สองเป็นอย่างไร ไพ่เอดขึ้นเยอะนะคะ ปกติ บางคนจะใช้โจ๊กเกอร์นะคะ แต่ของอาจารย์ไม่ใช้นะคะ แต่บางคนนี้เขาจะใช้มีความหมายนะคะ แต่ของอาจารย์ไม่ใช้โจ๊กเกอร์ นะคะ เดี๋ยวขอหยิบมาหนึ่งใบ อันนี้คือไพ่ประกบตัวตนของคุณนะคะ แล้วก็บทสรุปสามใบ ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่า ตัวตนที่แท้จริงของชาวกองสองเป็นอย่างไรนะคะ ชาวกองสองนี่จะมีไพ่ความรักเกิดขึ้นเยอะมากนะคะ คุณเป็นคนที่มีหัวใจเป็นนักรักนะคะ คนกองสองตัวตนที่แท้จริงของคุณนี่เป็นคนใจดี ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชาย นะ ผู้ชายผิว ขาว ผิวขาวท้วมนะคะ หรือผู้ชายสูงวัยนะคะ ผู้ชายสูงวัย ผอมบาง เอ้ย ไม่ ไม่ใช่สิ ผอมบางนะคะ แล้วก็ขาวบาง แล้วก็ผู้ชาย ผิวดำแดงนะคะ สูงวัยหน่อย ผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้ในไพ่ที่สองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายที่มีลักษณะแบบนี้ ก็คือคุณเป็นคนที่มีหัวใจ ที่มีความรัก ตัวตนที่แท้จริงของคุณ คุณเป็นคนที่มีความรักนะ คือคุณเป็นคนที่ให้ความรักแก่ผู้อื่นได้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 เป็นอย่างดีอะบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกผิดหวัง อืม คุณให้ความรักเขาไปแล้วคุณอาจจะผิดหวังนะ เพราะมันมีไพ่ไพ่ผิดหวังขึ้นมาด้วย แต่คุณก็ยังเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ มุ่งมั่น เนี่ย ความหนักแน่น หนักแน่น หนักแน่นนะคะ คุณก็ยังเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น แล้วก็มีพื้นฐานทางจิตใจที่แบบดีนะคะ นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูตัวที่ประกบคุณ อืม ประกบคุณ นี่ก็บทสรุปสามใบ บทสรุปสามใบของคุณไพ่กองนี้คุณเป็นคนที่มีโชค เหมือนกันกับกองที่แล้วเลยนะคะ คุณเป็นคนมีโชคนะคะ เพียงแต่ว่าไพ่กองนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะ มีโชค มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะคะ กองนี้จะได้เป็นเพศหญิง กองที่แล้วได้เป็นเพศชาย ไพ่กองที่สองเป็นเพศหญิงนะคะ นี่นี่เพศหญิงคนนี้คือเป็นคน คือลักษณะผู้หญิงคนนี้เป็น เป็นเหมือนกับว่า เป็นผู้หญิงที่ เอ่อ รักสวยรักงามนะคะ รักสวยรักงาม อารมณ์เปลี่ยนแปลงไปมา เป็น เป็นคนเปลี่ยนแปลงไปมา อารมณ์อ่อนไหวอะค่ะ มันก็ตรงกับบังเอิญนะ ไม่รู้อาจารย์คิดเองหรือเปล่า แต่ว่าอาจารย์จะอ่านให้ก็คือนี่คือลักษณะ อาจจะเป็นไปได้ว่านี่คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ถ้าในสายความเชื่อนะ ในสายเหมือนแบบคนมีองค์อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้อาจารย์ไม่ได้พูดให้คุณ เหมือนกับว่าคิดว่าเออจะต้องเป็นนะอย่างนี้ เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าอ่านตามไพ่นะคะ เนี่ย ก็คือคนคนนี้อารมณ์อ่อนไหวนะคะ เทพเจ้า หรือผู้หญิงลักษณะนี้ก็คือเป็นคนที่อ่อนไหว นี่คือลักษณะของคนผู้หญิงที่อารมณ์แปรปรวนนะคะ และนี่ก็ความรัก คุณมีไพ่ความรักเกิดขึ้นเยอะมากเลย ไพ่นะคะ แล้วก็มีความรักเนี่ยหนักแน่น คืออารมณ์ของคุณจะเน้นไปในเรื่องของความรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหมือนศิลปิน เหมือนศิลปิน ใช่ๆ จะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ช่างคุณก็เป็นคนมีโชคเหมือนกัน กองนี้กับกองที่แล้วมีโชคเหมือนกันนะคะ เพราะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เห็นไหม เพียงแต่ว่ากองนี้เนี่ยคุณจะมีความรักให้คนอื่นเหลือเฟือเลยค่ะ นะ เนี่ยค่ะ เป็นลักษณะของตัวตนของคุณชาวกองสองค่ะ ถ้าใครสนใจคลิปการดูดวงแนวๆนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามช่องให้กับอาจารย์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ